กราบสวัสดีจ้าพ่อพี่น้องวันนี้กระพอกันคือค่ะ กระพอกันคือเก้าค่ะกับน้องช่องริน สาวอุบลจ้ะพี่น้อง วันนี้วันที่29นะคะมกราเมษายนพ.ศ. 2566นะพี่น้อง วันนี้สาวอุบลก็จะพาออกไปโคกอีกพี่น้อง เห็นเขาว่าเมื่อวาน เขาได้แมงแคงหลายจ้ะพี่น้องว่านนี่ ก็เลยสิพากันพาออกไปหาแมงแคงเพื่อได้ค่าขนมเพื่อได้ค่ามาม่าค่าไข่พี่น้องไปรุ่นกับพี่น้องว่าสิได้ละน้ำเขาหลายบ่พี่น้อง ไปเลยจ้า ออกกันเลยนะครับพี่น้อง ออกกันไปเลย ตามล่าหาแมงแคง EP ที่2ครับพี่น้อง ตอนนี้หอดกลางโคกกับพี่น้องเอ้ย ไปลุ้นกันเลยว่าพี่นี่สิได้แมงแคงบ่พี่น้อง อันนี้ก็มาหอด ทุ่งนา นางลัดทง นางลัดโคกนางลัดทงครับพี่น้อง กว่าสิหอดอันบอดเอาแมงแคงกับไกลเติบพี่น้องเอ้ย มันอยู่ว่ามีรถครับพี่น้อง10ล้อ10กิ่งครับพี่น้อง ไปลุ้นกันเด้อพี่น้องแล้ว อันนี้คือกระท่อม อยู่กลางป่านะครับพี่น้องอยู่กลางเป็นกระท่อมของหน้าเขาล่ะพี่น้องแล้วก็เฮ็ดอยู่ทางในดอน พูดแฟนทะเลหอยพุ่นล่ะพี่น้อง กับน้องเรา หอยพุ่นล่ะ ลุ้นกันจ้ะพี่น้องอาจจะเป็นเถียงนาอีกหลังหนึ่งจ้ะพี่น้อง เถียงนาค่ะเห็นบ่ เถียงนา อันนี้จะเป็นบ่อนไว้ควายตอนที่เขาดำนาจ้ะพี่น้องเด้ออันนี้เป็นคอกควายเขา เวลาดำนาเขาจะเอาควายเขาตอนมาไว้นี่ อันนี้ก็จะเป็น อีก หลังหนึ่งค่ะ ไม่มีเป็น3-4หลังเลยครับพี่น้อง เถียงนาเขาเจ้า ทุกมื้อนี้ดีขึ้นได้พี่น้องเขาหูจักเฮ็ดอันเฮ็ดหัวใส่สวนไปสวนมันแต่ก่อน บ่เป็นหัว แต่ว่าอยู่ในโคกพูนเขาจะปล่อยเลยบ่มีหัวอันห้าวเลยพี่น้องปล่อยงัว อันนี้คือบ่อเลี้ยงไก่พี่น้อง จ้าพี่น้อง ย่างหอดพุ่นละพวกนะ เอาพี่น้องรุ่นกันครับพี่น้อง รุ่นกันต่อ ตอนนี้ก็ย่างมาหอดบ้านหมู่ด้วยพี่น้อง อันนี้เฮ็ดธุรกิจมืดจ้ะพี่น้องนี่ เฮ็ดธุรกิจมืดเห็นบ่โอ้ยคนตรวจๆเลย ให้เฮ็ดหยังเนาะ ไปหาแมงแคงเขาว่าได้หลายหั่นวะ เลยสิไป สิได้เขาบ่บุ มีบ้านหมู่พี่น้อง ไปต่อจ้ะ ตอนนี้ <coughs> รินสาวก็ย่างมาอีกไกลเติบค่ะ ฮอดโคกอีกค่ะพี่น้อง ยังบ่ฮอดเด้อค่ะ ก่อนสิไปหาแมงแคงนะ ไปหาอยู่พุ้นละ หน้าเก่าพุ้น อยู่หน้าที่สาวรินขับรถไถไปพุ้นพี่น้อง ไกลแฮง ย่างลัดทงไป ย่างลัดดงลัดโคกไปพี่น้อง รินสาก็เลยละถ่ายบรรยากาศนำโคกนำเฮือนคนให้เบิ่ง พี่น้อง ฝนตกสองเทื่อกะยังบ่ทันป่งค่ะพี่ กำลังป่งล่ะ เม็ดใบไม้กำลังป่งปุยุปิยิ แต่ยังน้อยอยู่ โอ้ย ฟังเสียงสาวรินจ้ะพี่น้องว่าเมื่อยส่ำใด บ่เคยย่างมาไกล ประมาณพุ้นล่ะ เกือบ 10 โลพี่น้อง ก็จะฮอดนา ฮอดพุ้นก็สิอีกชั่วโมงหนึ่งพุ้นละ อ่ะ ไปลุ้นกันพี่น้อง สาวรินสิฮอดจักโมง ไปจ้ะ อู้ย แฟนสาวรินฮอดพุ้นแล้ว โอ้ย เมื่อยพี่น้อง มาฮอด มาพ้อฝูงควาย ฝูงควาย ฝูงงัวเนาะพี่น้อง แต่นกกระแตแวดก็มีพี่น้อง นี่ก็ฝูงควายจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ ฝูงควายเขาจะปล่อยไปเลยพี่น้อง ไปร่วมฝูงกัน ยามแลงก็จะนอนเป็น 100 ตัว 100 ตัว 200 ตัว บางบ่อนก็ 300 เป็นพันก็มีบางบ่อนจ้ะพี่น้อง ร่วมฝูงกัน เอา ย่างต่อจ้ะพี่น้อง ยังบ่ทันฮอดเด้อนี่เนาะพี่น้องเด้อ ยังบ่ทันถึงเด้อจ้า ไป ในที่สุดก็มาฮอดจ้ะพี่น้อง โอ้ย ใช้เวลาชั่วโมงกับอีก 10 นาทีจ้ะพี่น้อง ฮอดแล้ว มีงัว มาเบิ่งงัวนำจ้ะพี่น้อง ว่ามันอยู่นาบ่ โอ้ บักม่วงกับพี่น้อง บักม่วงน้อย ม่วงกะล่อน มันมีต้นจิกนะพี่น้อง เห็นบ่นี่ ต้นจิก กุงจิก ต้นข้างในเป็นต้นกุงจ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นป่าดอนกุง เห็นบ่ ต้นใบตองกุง เดี๋ยวสาวรินสิเมือวันที่ 13 จ้ะพี่น้อง จะเอาใบตองกุงนี่ละห่อเอาดอกกระเจียวไปฝากเอื้อย ฝากพ่อนำ กับมื้อเลือกตั้งจ้ะพี่น้อง ก็สิถ่าแฟนอยู่ฝั่งพุ้นเลย เมื่อยหลาย ซาวเวอร์ๆ เลยพี่น้องเอ้ย น้องวัว มีหยังกินบ่น้อ ไคกว่าเก่าอยู่ดอก ฝนมันตก มันมีหญ้าอยู่ เขียวหน่อยหนึ่งอยู่ นี่มากินบักม่วงหมดละพี่น้องเอ้ย บักม่วงหมดแล้ว น้องวัวมากินหมดแล้ว กินหมดแล้วบ่ เอาไว้ให้แม่ได้ลูก วัวไทยทั่วหน่อย สมัยเก่าเลยพี่น้องเนาะ โอ้ย บ่มีจักหน่วยแล้วพี่น้อง บักม่วง อยู่เทิงมีอยู่ ว่าจะได้กินกับข้าวเนาะตอนเที่ยง สิบ่ายข้าวกับบักม่วง พี่น้อง พุ้นเด้อ เถียงฮอดเถียงแล้วพุ้น นี่จ้ะ เถียงน้อย แต่ก่อนนี่สลินมาอยู่ตรงนี้นี่ บ้านหลังนี่ เถียงน้อยตรงนี้ บ้านเพิ่นยับขึ้นไปเทิงพู้น ไปเทิงพู้น ต้นนี้กะดกอยู่พี่น้อง บักม่วงต้นนี้กะดกอยู่ ฮอดเฮือนสร้างความพักก่อน ข้าวจั่งสิไปหาแมงแคงจ้ะพี่น้อง เบิ่งว่าน้อยลาวจ้ะพี่น้อง ตาฮักเด้อพี่น้อง ว่าตัวน้อยๆ หรือตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่งปะปังซะนะ อยากได้มาเลี้ยงอยู่ไทยได้จักโตเนาะ น้อยปะปัง ฮ้อนบ่ลูก หึ ฮ้อนบ่ เก็บบักน้อยจ้ะพี่น้อง เก็บบักม่วงน้อย โอ้ย ม่วงสุกจ้ะพี่น้อง เอาไปเฮ็ดบักม่วงแผ่น เก็บบักม่วงแผ่นจ้ะพี่น้อง บายเข่าก็ได้ครับพี่น้อง ไว้บายเข่า มาบ่ทันดอก คนเข้ามาเอาแต่ตี 4 ก็มีพี่น้อง อันนี้ล้อมฮั้วไว้เด้นี่ ล้อมฮั้วไว้บ่ให้งัวเข้า โอ้ย จ้ะพี่น้อง นี่อีก นี่ คือคุแล้วพี่น้องเอ้ย คือคุแล้ว เอาไปกินกับข้าวตอนเที่ยง ม่วงน้อย แซ่บเด้อค่ะ ดอกกับข้าวนี่พี่น้อง บักม่วงอันนี้โบกข้าว เอาข้าวยัด ข้าวยัดโบก เดี๋ยวโคล่ะ เดี๋ยวโคพอดีแบบนี้ นี่น้อยมัน น้อยพอดีกิน หอมๆ จ้ะพี่น้องเอ้ย โอ้ย หอมมากเลย ม่วง ตัวนี้เสียแล้วมั้ง เอาอันนี้ให้งัวมันกิน ม่วงเหลืองนี่หวานนี่ ม่วงเหลือง ม่วงน้อย ขารุ่นเป็นแข็งนะพี่น้องเด้อ พี่น้องเห็นเขียดบ่ นี่จ้ะพี่น้อง อยู่ใหม่ๆ นี่จ้ะพี่น้อง เขียดน้อยๆ นี่ เขียดน้อยน่ารัก เขียดหยังเนาะพี่น้อง ไผฮู้บอกรินสาวอุบลนะจ้ะเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้พ้อกกแมงแคงอยู่พี่น้อง นี่คืนเอาก็คืนเอาแล้ว
เดี๋ยวโยกโยกโยก ออกก่อน เฮ้ย มันสิตก สิตก
นี่ต้นแมงแคงพี่น้อง
อ๋อ
ต้นพริกเต็มต้นเลยเนาะ
โอ้
มา มา เก็บแมงแคง
เก็บ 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 นี่ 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 เอาเลย สิพาได้ทางใด พา เอา พาลง เก็บก่อน
เอาพี่น้อง เก็บแมงแคงก่อน
ขายที่ไหน
ตอนนี้ลงมาแล้วครับพี่น้อง
พันนั่นพันน่ะลงมา
แมงแคงมันหลาย
มันจะเสียเวลากว่า
มาสิห่านต้นมันลงเนาะ โอ้ย ต้นหลายเด้อพี่น้อง เด้อ
ลง
อันนี้ก็เก็บได้หลายเติบพี่น้อง ต้นนี้ก็ได้ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง
เออ นั่น
โอ้ย เหี่ยวใส่ มีเขี้ยงเหี่ยวใส่ แสบพี่น้อง แสบพี่น้อง แมงแคง
ได้เนาะ
โอ้ แคง โอ้ย แมงแคงเหี่ยวใส่แสบจ้ะพี่น้อง เอ้า มาสิเล่นเก็บแมงแคงก่อนพี่น้อง เอาจ้ะพี่น้อง
โอ้
เก็บแมงแคงต่อจ้ะพี่น้อง เก็บแมงแคงต่อ
โอ้ เหี่ยวใหญ่เด้ ใหญ่แล้วปืดคักแท้เด้นี่
โอ้ย แสบขา เหี่ยวใส่ขา
มันได้ง่ายๆ เด้อนี่แขน มีพิษ ออกมาพูดถึง ลงต่อ พักไว้ พักที่ไหน พักลง เก็บ พักเสื้อลง เก็บได้ สลัดเอาเลย แล้ว กินใกล้ แล่นสดเลย เออ ยำออกก่อน เฮ้ย นอนได้ผลไป เดี๋ยวค่อยเก็บ เบิ่งจังหวะนี้ก่อน
โอ้ หลายแฮงจ้ะพี่น้อง
ได้บ่ ใช้ปากบ่ น้ำบ่ดูละ
ตอนนี้กำลังฟันต้นนะครับพี่น้อง ต้องให้ต้นจิกพี่น้อง มันต้นใหญ่ มันอยู่สูง
ลงแล้วบ่ ลงทางพุ่น
ลงทางคุณ
ลงทางมึงพุ่นแหละ บ่
เออ เต็มนักมาทางคุณ ซื้อมาทางนี้บ่
ขอเป็นข้อก็ได้เว้ย
ทางคุณต่ำๆ ทางคุณก็ได้
อันนี้ขุดฟัน
โอ้ย ลอกคราบมา พี่หอดพี่น้องลอกคราบมา
กวาดออกมา ลงไป ลง
ลงแล้วพี่น้อง
เก็บ เก็บ เก็บ
อ้าว สลิง
เอาพันนะ บ่ทัน
เก็บก่อนเด้อจ้ะเด้อ
เลย ความจริงไง แม่งมีสั่น
เก็บแมงแคงก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เก็บแมงแคงก่อนเด้อ หลายแฮง
กวาดให้แป้นมันเถอะ
เก็บก่อนจ้ะพี่น้อง บักมาเรียบร้อยแล้ว เอาละพี่น้อง ถึงเวลาจะเดินทางกลับแล้วค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็บ่าย 3 แล้ว ฮ้อนซ้ำไม่แห้งค่ะพี่น้องเอ้ยค่ะ ได้ประมาณกำหนึ่งอยู่ค่ะพี่น้อง แมงแคง ผลงานมื้อนี้จ้ะพี่น้อง ผลงานวันนี้ เดี๋ยวจะหานำทางเมือจ้ะพี่น้อง เอาล่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ และกดติดตามให้รินสาวอุบลด้วยจ้ะพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดกระดิ่งให้รินสาวอุบลนะจ้ะพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บาย